ผมขายรถเก็บงานผมไม่ได้ขายตามสภาพ เดี๋ยวผมไล่เช็คในเรื่องของความสะอาดทั้งหมดนะครับ ก็คือรื้อออกมาให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรถถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน Vios Yaris สวมทะเบียนง่ายมากผมบอกเลย ข้างในเนี่ยก็จะเป็นรถถูกต้องตามกฎหมายนะครับ นี่ไม่มีรอยตัดเชื่อมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมเม็ดพอร์ตเดิมจากโรงงานทั้งหมดไล่ซิลิโคนเดิมจากโรงงานไม่มีพ่นสีนะครับ มีร่องรอยการขีด การตรวจสภาพของขนส่งมาหลายรอบแล้วนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถ 2 มือ รถตัว E ด้วยนะ เป็นตัว E 1,500 cc VVTi คันนี้ก็ทำสปาให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube รอยเชื่อมเดิมจากโรงงานข้างในเนี่ยรถทุกคันเนี่ยผ่านการใช้งานเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของความสกปรกนี่เม็ดอาร์คเดิมพอร์ตเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดพอร์ตเดิมจากโรงงานทั้งหมด ตัวปิดนุ่มทุกบานครับ ตัวนี้เป็นตัว E แล้วเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการทำสปาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมก็ให้ช่างเบนรื้อออก